ผู้หญิงสีขาวคือชาวพยาบาลคืนวันพันผ่านยังซึ้งในดวงใจ ฉันจำได้ดีคืนที่ฉันเจ็บป่วยกายได้สมสารไป เป็นคนไข้อนาถา ในความเลือนลางฉันเห็นนางก้าวมา ในมือถือยาดวงหน้ามีความห่วงใย มาจับมาคลำ ไม่รังเกียจกลิ่นไอ ฉันลูกชาวไร่เป็นคนไข้จนจน ในความมืดมิด ดวงจิตปวดร้าวผู้หญิงสีขาวเธอก้าวเข้ามายาเม็ดในมือ ช่วยบำบัดกายา รอยยิ้มเต็มหน้า ช่วยรักษาดวงใจ เธอคือดอกไม้ อยู่ในป่าเงา เธอคือสีขาวในโลกสีดำเธอคือตัวแทนแห่งเมตตาธรรมช่วยอุปถัมภ์คำจนคนโศก ผู้หญิงสีขาวที่ขาวงามน้ำใจ โปรดรับดอกไม้จากใครใจคนจน รับคำอวยพรที่บ่ซ่อนเล่ห์กล ให้เธอ
วิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่ทรงคุณวุฒิในใจมาตลอดนะคะ ช่วยคนไข้ให้หายจากความเจ็บปวด แล้วก็ได้บุญไปในตัว เมื่อคนไข้หายเราก็ภูมิใจ ขอบคุณค่ะ
ภาคภูมิใจในวิชาชีพพยาบาลนะคะ ก็คือการได้เห็นผู้ป่วยพ้นจากความทุกข์ทรมาน หลังจากได้รับการดูแลคนไข้ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจที่สุดนะคะ ของวิชาชีพพยาบาล และเป็นความสุขที่เงินก็ไม่สามารถซื้อได้ค่ะ
การดูแลของเราก็คือได้บรรลุเป้าหมายก็คือผู้ป่วยปลอดภัยได้รับการรักษากลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะแล้วก็มีความรู้ในการดูแลตนเองและญาติก็สามารถดูแลผู้ป่วยได้ปลอดภัยค่ะแล้วก็ การปฏิบัติวิชาชีพนี้ก็ทำให้หนูได้ดูแลครอบครัวได้ค่ะแล้วก็มีความรู้ความสามารถในการกลับไปดูแลคนที่บ้านค่ะแล้วก็ภาคภูมิใจที่ คนไข้ ปลอดภัย <laughs> แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะวิชาชีพพยาบาลนะคะก็เป็นวิชาชีพที่ทรงคุณค่านะคะเพราะว่า นอกเหนือจากการเสียสละแล้วนะคะก็ยังจะต้องทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานในทุกๆวันของเราเนี่ยก็คือการทำบุญควบคู่ไปด้วยเพราะฉะนั้นการทำงานของเราก็จะเท่ากับการทำบุญด้วยค่ะ
ผู้หญิงสีขาวคือชา